สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินลัคนาธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์วันนี้เรามาทำหัวข้อ random กันนะคะ หัวข้อวันนี้นะคะ คนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่กับใครในเร็วๆนี้ ก่อนที่เราจะเข้าสู่การพยากรณ์นะคะต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกๆคนที่ติดตามกันมาตลอด ทั้งผู้ติดตามเก่าผู้ติดตามใหม่สำหรับเพื่อนๆคนใดนะคะ สนใจอยากเช็คดวงส่วนตัวนะคะ สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดการจองคิวได้ ผ่านช่องทางภายใต้คลิปนี้นะคะ แล้วก็ขอฝากโปรแกรมดูดวงด้วยนะคะ ชื่อโปรแกรมสินแสบาร์โค้ดชีวิตจะมีรหัสโค้ดให้เพื่อนๆได้ทดลองใช้งานฟรี สามสิบ วัน หากเพื่อนๆชอบประทับใจ สามารถเติมวันใช้งานเพื่อเป็นการสนับสนุนโปรแกรมดูดวงดีๆแบบนี้ได้ค่ะ เอาละค่ะเพื่อนๆเดี๋ยวเราเข้าสู่การพยากรณ์กันเลยนะคะสำหรับธาตุดินมังกรพฤษภกันไปรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆธาตุดินนะคะมังกรพฤษภกันย์หัวข้อวันนี้คนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่กับใครในเร็วๆนี้นะคะ สำหรับราศีเกิดเพื่อนๆเช็คได้ภายใต้คลิปนี้เลยก็เป็นการพยากรณ์แบบไม่จำกัดระยะเวลาในการรับชมนะ ถ้าหากว่าคลิปนี้ดึงดูดกับเพื่อนๆก็สามารถเข้ามาเช็คได้เลยนะ ฟังเป็น guideline นิทานได้ปรัมปรานะคะ อย่าเอาการพยากรณ์ของกวางไปตัดสินใจอะไรนะ ก็เป็นการ random ที่อาจจะไม่ได้ตรงทุกคนนะคะ ในในทุกทุก station นะแล้วแต่ว่ากวางจับไพ่ได้อะไรก็อ่านไปตามนั้นนะคะเพื่อนๆทำใจเป็นกลางวางใจเป็นกลางนะคะ โอเค มาค่ะเดี๋ยวเรามาเปิดไพ่ไปพร้อมๆกันนะ คนโสดจะได้เริ่มต้นรักใหม่กับใครในเร็วๆนี้ ความรักครั้งใหม่เหรอ ก่อนที่เราจะไปเปิดจุดนั้นนะ เรามาดูชีวิตภาพรวมของธาตุดินกัน ธาตุดินช่วงนี้ชีวิตเป็นไงบ้าง ภาพรวมนะ สิบถ้วย มีความสุขดีไหมล่ะ คนโสดชีวิตเป็นยังไงบ้าง Strength เด็กดาบ อัศวินเหรียญ แล้วก็มีไพ่ The Star ชีวิตคนโสดธาตุดินช่วงนี้ happy มีความสุขดีนะ แล้วก็ให้ความสำคัญกับครอบครัว บางคนไปให้ความสำคัญกับคนรอบๆตัวที่เขาดีกับเราอะมีภาระมีหน้าที่ที่จะต้องรับผิดชอบธาตุดินโฟกัสในเรื่องงานเป็นหลัก ความรับผิดชอบในหน้าที่ของเราเป็นหลักเลย ในเรื่องของความรักก็อาจจะยังไม่ได้เจอใครที่รู้สึกใช่จริงๆสำหรับเรา อาจจะพอใจในชีวิตที่มันโสดอยู่แบบนี้ พอใจในชีวิตประจำวันนะคะ ที่เราดำเนินไปเรื่อยๆอ่ะ เรารู้สึกว่ามันดีอยู่แล้ว จนเรายังไม่อยากที่จะเปลี่ยนแปลงอะไร คือตอนนี้เป้าหมายชีวิตมีไว้พุ่งชนเท่านั้น ไปให้ความสำคัญในเรื่องของความสำเร็จในเรื่องงานเรื่องเงินซะเป็นส่วนใหญ่ ความรักก็เรื่อยๆ อาจจะมีใครเข้ามาให้รู้สึก แก้เหงาได้บ้างอะนะ แต่มันก็เท่านั้นอะ มันเป็นความรู้สึกผิวเผินมากเกินไป แล้วคุณก็ยังไม่ได้ซีเรียสจริงจังอะไร ในเรื่องของความรักอะนะคะ ใช้ชีวิตให้มันแบบไม่เครียดอะ เออ คุณใช้ชีวิตแบบไม่เอาความทุกข์มาใส่ตัวนะ ถึงแม้ว่าความทุกข์มันจะเข้ามาคุณเรียนรู้ด้วยความเข้าใจมากกว่าว่าเราจะจัดการปัญหาชีวิตของตัวเองยังไงนะคะ อืม อ่ะ เรามาดู เรามาดูไพ่ The Star กันหน่อย อ่ะ The Star ภาพรวมเหมือนจะดีทุกอย่างนะเนี่ย อัศวินไม้เท้านะคะ เป็นคนลุยๆไหม เป็นคนที่ ไม่ได้รู้สึกว่ามันมีปัญหาหนักใจอะไรกับอุปสรรคที่เข้ามา พร้อม พร้อมลุย พร้อมชนเสมอ คุณรู้สึกว่าอ่ะต่อให้ขวากหนามมันเข้ามาในชีวิตยังไง คุณพร้อมสู้อยู่แล้ว คือชีวิตมันสู้กลับเราก็พร้อมสู้ชีวิตกลับเหมือนกัน หนึ่งดาบ ไม่รู้จักคำว่าเหน็ดเหนื่อย หรือความเหน็ดเหนื่อยไม่สามารถทำอะไรคุณได้อะ คุณเป็นคนที่ เหมือนกับประสบการณ์ชีวิตมันผ่านอะไรมาเยอะเนาะ เจออุปสรรคอะไรมาก็เยอะ แต่ทุกครั้งที่เราเจอเราก็สามารถหาทางออกได้เสมอ ธาตุดินเป็นคนที่มีสติปัญญาดีนะคะ สามารถแก้ไขปัญหาชีวิตได้ แล้วก็เป็นคนที่ไม่ติดนิสัยพึ่งพิงคนอื่นนะ อืม มีแต่คนอื่นจะมาพึ่งพิงคุณนะ ดูจากไพ่เนี่ย มีนะคนอื่นที่อาจจะมาขอคำปรึกษา คุณอย่างเงี้ยให้คุณช่วยเหลือให้คุณแนะนำจะบอกว่าธาตุดินคุณเป็นกูรู ความรู้เฉพาะด้านใดด้านหนึ่งให้กับสาธารณะได้เลยอะหรือคุณสามารถเป็นโคชชิ่งให้กับคนอื่นได้เลยด้วยประสบการณ์ตรงที่คุณเจอมานั่นแหละนะคะ เอาเป็นว่าธาตุดินเนี่ยเป็นคนที่ชอบท้าทายนะชอบชีวิตที่มันท้าทายอะไรที่เขาบอกว่ายากๆอะคุณสามารถทำได้ให้มันเป็นเรื่องง่ายได้เลยนะ อืม ความเก่งของคนธาตุดิน คือคนที่ไม่ติดนิสัยพึ่งพาคนอื่นเนี่ยสามารถอยู่คนเดียวได้ดีงามเลอค่านะเนี่ยธาตุดินจะเป็นแบบนั้นอะคือแบบต่อให้เราแบบรู้สึกเหงาว้าเหวหรืออะไรยังไงต่อให้มันไม่มีใครเข้ามาคุณก็อยู่ได้อยู่ได้สบายๆด้วยนะคะ มาดูซิ มาดูซิว่าคุณโสดแบบไหนตอนเนี้ยธาตุดิน โสดแบบไหนชีวิตโสดแบบไหนมังกรพฤษภกันย์ ชีวิตตอนนี้โสดแบบไหนคะ เด็กไม้เท้าโสดแบบเรื่อยๆไง ราชินีไม้เท้า มีแรงดึงดูดกับใครไหมเนี่ย หืม หนึ่งไม้เท้านั่นน่ะ เหมือนจะมีไฟปรารถนาเข้ามาด้วยนะ แปดเหรียญ โสดแบบไหนอะ ห้าดาบ โสดแบบมีความรู้สึกดีๆกับใครบางคนก็ได้นะอาจจะเป็นความรู้สึกฟีลแอบชอบไหมอะ การที่เราแอบชอบใครไม่ได้แปลว่าคุณจะต้องยึดเขามาครอบครองไม่ใช่นะเราอาจจะรู้สึกปลื้มปริ่มในความสามารถของเขาไหมอะ เขาเป็นคนเก่งอะหรือคุณยกให้เขาเป็นไอดอลอย่างเงียบๆไหมในแบบที่คุณไม่ได้พูดอะไรแล้วคุณก็ไม่ได้คิดถึงขนาดว่าฉันจะต้องได้คนนี้เป็นแฟนอะมันจะมีคนคนหนึ่งที่คุณรู้สึกดีๆด้วยในใจอะค่ะ แต่ตัวธาตุดินอะ อาจจะแบบไม่ได้พร้อมในเรื่องของความรักจริงๆคุณก็เลยยังไม่ได้พุ่งชนอะไรคุณแค่รู้สึกว่าถ้าเขาคนนี้เป็นคนที่ใช่จริงๆยังไงเขาก็ต้องมีการวนเวียนอยู่ในชีวิตเราอยู่ดีคุณก็เลยรู้สึกว่าฉันไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรเพื่อให้ตัวเองดูดีในสายตาเขาก็ได้เงี้ยไม่จำเป็นต้องพยายามทำอะไรให้ให้เราเข้าถึงความรู้สึกอะไรของเขาถ้าคนมันจะใช่ต่อให้ไม่ทำอะไรเลยมันก็ใช่ไปเองนั่นแหละ คือธาตุดินเป็นคนที่ไม่รีบร้อนนะ ในเรื่องของความรัก ถ้าแบบรู้สึกรักใครหรือชอบใครจริงๆ คุณก็จะเก็บเอาไว้เงียบๆไหมอะ เหมือนธาตุดินชอบใครเลยอะ เหมือนมีคนที่แอบชอบอะ เออ มีความรู้สึกดีๆกับคนคนนึงอะ มากๆอะ แต่เราไม่ได้แสดง อาการออกมาตรงๆชัดๆ ว่าเรารู้สึกอะไรที่มันมากกว่านั้นกับเขาอะค่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณกำลังส่องสตอรี่หรือกำลังส่องในโซเชียลอะไรสักอย่างนึงอยู่ก็ได้อะ มันเป็นไพ่ของความที่คุณให้ความสนใจในสิ่งที่เขาเปิดเผยตัวตนของตัวเองอยู่ตอนนี้นะ อืม เป็นไอดอลคุณไหมล่ะ อ่ะ มาดูห้าดาบ ห้าดาบบอกอะไรคะธาตุดิน เก้าดาบ ห้าดาบ เก้าดาบ ธาตุดินเป็นคนมีหัวใจนะ เป็นคนมีหัวจิตหัวใจนะ ไม่ใช่ว่าไม่มีหัวใจ มีความรู้สึกรักเป็นเจ็บเป็นนะเนี่ย แต่เป็นคนที่ไม่ค่อยแสดงอาการ ให้ใครรู้ไหมอะ ว่าตัวเองรู้สึกยังไงในตอนเนี้ย อารมณ์เหมือนมีคนแอบชอบอะ แต่เหมือนเรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ปะ <laughs> ไม่รู้เหมือนกันสาเหตุอะไรที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้กับความสัมพันธ์นั้นนะ แต่เราก็ชอบเขาอยู่ลึกๆแบบนั้น เก็บเอาไว้แบบนั้นนั่นแหละ เออ คนนี้ไหมที่มีอิทธิพลต่อใจคุณทำให้คุณไม่กล้าเปิดใจกับใครเนี่ย ฟีลแอบชอบแต่ก็ไม่เคยเริ่มเรื่องราวความสัมพันธ์จริงจังต่อกันน่ะ อาจจะเคยเป็นคนคุยเก่าไหม หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ เราไม่เคยคุยกันเลยแต่รู้สึกชอบอยู่ในใจแบบนั้นแหละ อืม หรืออาจจะเป็นคนที่เคยร่วมงานกันก็ได้นะ อ่ะ แต่ก็ไม่ได้มีเรื่องราวความรักอะไรต่อกันแบบนี้นะคะ อ่ะ แค่ชอบเฉยๆอย่างนี้ อืม โอ๊ย โสดแบบแอบชอบเขาเหรอธาตุดิน อ่ะ ยังไงต่อเนี่ยฮะ มาดูซิว่านิยามความรักของธาตุดินคืออะไรอะ คนโสด นิยามความรักคนโสดธาตุดินคืออะไรคะ นิยามความรักคนโสดธาตุดินคืออะไรเอ่ย ราชาไม้เท้า นิยามความรักคนโสดธาตุดินเหรอ หกถ้วย เด็กถ้วย เราก็รู้สึกดีกับใครต่อใครไปเรื่อยๆนะ สามไม้เท้า แล้วก็มีไพ่เดวิลเข้ามา นิยามความรักคนโสดของคนธาตุดิน คือธาตุดินอะเป็นคนมองความรักลึกซึ้งมาก เป็นคนรักใครยากนะ แต่ถ้ารักแล้วก็จะฝังจิตฝังใจไปเลยอะ อาจจะเป็นคนหนึ่งที่เคยเจ็บปวดกับความรักมาด้วย นะคะ คุณก็เลยเป็นคนที่แบบไม่ได้เปิดใจอะไรให้ใครง่ายๆอะ ไม่ได้รู้สึกรักใครง่ายอะ แต่อารมณ์ความรู้สึกที่เราจะต้อง friendly มีมิตรภาพดีๆ ตามบทบาทสถานะแต่ละคนที่เข้ามา มัน มันก็ยังเปิดใจในลักษณะแบบกัลยาณมิตรที่ดีกันอยู่นะ แต่ถ้าจะเป็นลักษณะของความลึกซึ้งอย่างเงี้ย มันยังไม่ฮีลใจคุณอะ แต่ถ้าคุณรักใครจริงๆอะ มันจะต้องมีความรู้สึกที่ลึกซึ้ง แล้วจะต้องเป็นคนที่คุณรักจริงๆ ฉะนั้นโอกาสที่คุณจะเจอใครสักคนที่คุณรักอะ มันมันรู้สึกกันยากนะสำหรับธาตุดินอะถ้ามันจะมีมันก็จะมีในระยะแค่รู้สึกดีหรือแอบชอบเท่านั้น แต่ความผูกพันลึกซึ้งเนี่ยมันยังไม่ได้เกิดขึ้นกับคุณในปัจจุบันนี้กับใครนะคะ ฉะนั้นน่ะคุณสามารถ move on จากใครๆได้มาแบบง่ายๆเลยอะธาตุดินอะคุณไม่จำเป็นต้องคิดอะไรเยอะ หรือคุณไม่จำเป็นต้องนั่งมุมห้องร้องไห้ดราม่ากับตัวเองว่าเออทำไมความรักเป็นแบบนี้ไม่นะธาตุดินอยู่กับชีวิตในความเป็นจริงค่ะเออคุณไม่ได้อยู่กับบทบาทความรักในละครนะ เออคุณมองอะไรที่มันเป็นภาพรวมที่มันสามารถเกิดขึ้นได้จริงในชีวิตอะ อืม ฉะนั้นการ move on สำหรับธาตุดินมันไม่ใช่เรื่องยากนะตอนเนี้ย เพราะคุณยังไม่ได้เจอใครที่คุณรู้สึกรักจริงๆไงตอนเนี้ย เออ มันก็เป็นแค่ความรู้สึกดีถึงแม้ว่าเราจะไม่สมหวังกับคนที่เรารู้สึกดีด้วยก็ไม่เป็นไรนะ ก็ไม่ได้โหยหาไม่ได้ทุกข์ทรมานขนาดนั้นนะ อ่า ฉะนั้นน่ะธาตุดินจะรักใครทุกอย่างมันต้องกลายเป็นความทรงจำครั้งเก่าก่อน มันจะต้องมีเรื่องราวอะไรดีๆที่มากพอ ที่ทำให้คุณตัดสินใจที่จะเปิดรับความรู้สึกของคนคนนั้นได้อะ แต่ถ้ามาประเดี๋ยวประดาวมาเป็นบทความมาเป็นสตอรี่สั้นๆนะคุณไม่อินนะคะ ไม่ได้อินว่ามันจะเป็นความรักลึกซึ้ง มันมีได้แล้วมันก็ผ่านไปได้ แบบนั้นน่ะ โดยที่คุณไม่ได้รู้สึกเสียดายอะไร แต่ถ้าเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่ในระยะเวลานานๆอะไรอย่างเงี้ย มันสามารถสร้างความผูกพันให้กับคุณแล้วมันจะเป็นความรักตลอดไปตลอดชีวิตในชีวิตของคุณได้นะคะ แสดงว่าเวลาที่คุณจะมีแฟนจริงๆอ่ะธาตุดินจะใช้เวลาในการเป็นคนคุยนานมาก อาจจะเป็นเวลานานหลายปีด้วยซ้ำไปนะ กว่าคุณจะขึ้นสถานะให้เขาคนนั้นเป็นแฟนของคุณนะคะ มันก็ไม่แปลกนะว่าทำไมธาตุดินถึงยังโสดอ่ะ ก็เพราะว่าคุณใช้เวลานานมากๆในการดูคนคนหนึ่งอ่ะ ถ้าสมมติดูไปดูมาศึกษาเรียนรู้กันไปแล้วคุณรู้สึกไม่ใช่คุณก็ถอยเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเราจะต้องเสียใจร้องไห้อะไรด้วย อืม ธาตุดินเป็นคนแบบนี้ โอเคค่ะ เรามาดูต่อ และทำไมอ่ะ ทำไมคุณถึงแบบยังไม่ได้เจอคนที่ใช่สักที เพราะอะไรคะ เพราะอะไรธาตุดินถึงไม่เจอคนที่ใช่สักที ทำไมยังไม่เจอคนที่ใช่สักที เจ็ดไม้เท้า หกเหรียญ ทำไมยังไม่เจอคนที่ใช่สักที เพราะมันยังหาไม่เจอไง เหตุผลง่ายๆเลย มันยังหาไม่เจอ แล้วคุณก็ชอบเจอสถานการณ์อะไรที่มันย้อนแย้งเนาะ คือบางทีคนที่ใช่ก็มาในรูปแบบของคนที่มีเจ้าของแล้วป่ะธาตุดิน เออ อารมณ์ประมาณนั้นแหละ เนี่ยเห็นไหม High Priestess พูดไม่ทันขาดคำเลย High Priestess มาแล้ว คือคนที่ใช่ก็มาในรูปแบบที่เป็นรักต้องห้ามอ่ะ เป็นความรักที่เราไม่สามารถครอบครองได้อ่ะ อาจจะเจอคนที่มีเจ้าของแล้วอะไรอย่างเงี้ย หรืออาจจะเจอสถานการณ์อะไรที่มันย้อนแย้งมากๆกับชีวิตอ่ะ จน จนเรา จนเรารู้สึกว่า เราเองก็เปิดใจนะ เปิดใจมาตลอดอะ แต่มันก็ยังไม่ได้เจอใครที่แบบเรารู้สึกใช่จริงๆ คือคนทรงคนโสดแบบ เอ่อ ไม่ได้มีพันธะ ไม่ได้มีเจ้าของอะไร ทำไมเราถึงรู้สึกไม่อินอย่างเงี้ย เหมือนล่าสุดที่ผ่านมาอย่างเงี้ย เราอาจจะไปรู้สึกดีกับคนที่แบบมีแฟนแล้ว อะไรอย่างเงี้ย แล้วคุณก็ถอยออกมา อ่ะ อาจจะเป็นความรู้สึกที่เออ เราต้องถอยออกมาแล้วล่ะ มันไม่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ แล้วคุณก็ไปเริ่มต้นใหม่กับชีวิต แล้วก็เหมือนกับมีคนคุยเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ยังไม่มีใครที่คุณรู้สึกใช่ได้จริงๆอะ อืม ฉะนั้นธาตุดินน่ะ ถ้าคุณยังไม่ได้เจอคนที่ใช่ในชีวิตจริงๆ คุณก็เลือกที่จะเป็นโสดไปก่อนนะคะ เออ คุณจะไม่ ไม่เลือกใครซีซัวเข้ามาหรือเป็นการเข้ามาเพียงแค่รู้สึกเหงา อย่างเงี้ย คุณก็ไม่คิดน้อยนะ คุณคิดอะไรที่มันไกล ถ้าการที่เราจะรักใครสักคนแล้วให้สถานะที่ชัดเจน คืออย่าเอาใครเข้ามาตอนที่เราเหงา อย่าเอาใครเข้ามาตอนที่เรากำลังเจ็บปวดกับสิ่งเก่าๆ หรือความรักเก่าๆเงี้ย แต่เราจะต้องเอาเข้ามาเพราะว่าเรารู้สึกแน่ใจหรือชัวร์แล้วว่าเขากับเราจะสามารถสร้างอนาคตร่วมกันได้อะ อ่ะ พอเจอคนที่ใช่ มันก็เป็นไปไม่ได้อีก อย่างเงี้ย มันจะมีเหตุผลอะไรก็ได้ อาจจะไม่ใช่เหตุผลว่าเขาคนนั้นมีเจ้าของแล้วก็ได้ อาจจะเป็นเหตุผลอื่นๆ ที่เรารู้สึกว่ายังไงมันก็เป็นไปไม่ได้ มันไม่สามารถที่จะครอบครองได้ อย่างเงี้ย อืม ก็จะเจออะไรแบบนี้ก็ไม่รู้ธาตุดิน อ่ะ ทีนี้ต่อค่ะ เดี๋ยวขอดูไพ่อะไรต่อดี ขอดูราชินีเหรียญหน่อย ราชินีเหรียญมาบอกอะไรคะธาตุดิน ธาตุดินเป็นคนมีมาตรฐานสูงด้วยในเรื่องของความรักเนาะ เนี่ยเป็นคนดูอะไรเยอะแยะเลย ราชินีเหรียญห้าไม้เท้ามีไพ่เดทเข้ามา แล้วก็มีไพ่สองถ้วยนะคะ เหมือนเราเก็บความรู้สึกเอาไว้ที่ตัวเองอะ คือรักตัวเองให้มากๆ อย่างเงี้ยค่ะ แล้วกว่าที่เราจะเปิดใจรักใครเนี่ยมันจะมาเมื่อไหร่ล่ะ มีไพ่เดทห้าไม้เท้า คือแบบธาตุดินอะ เห็นปะ คิดเยอะเนี่ย คิดเยอะต่อสู้ ต่อสู้กับตัวเองเยอะ ในเรื่องของเหตุผลและความรู้สึกอะ เหตุผลความรู้สึกตีกันตลอดเลยนะคะ แล้วจบด้วยไพ่เดทสอง สองถ้วยอะ เนี่ยความรักในแบบที่คุณต้องการ คือทุกคนมันมีความ perfect ในรูปแบบของตัวเอง อาจจะเป็นรูปแบบที่ไม่เหมือนกัน เอาเป็นว่าคุณก็มีสเปคของคุณ มี มีความสมบูรณ์แบบที่เป็น pattern ของคุณเอง อารมณ์ถ้าฉันไม่ได้อย่างนี้ก็บล็อกไป <laughs> คือเราก็จะบล็อกความรู้สึกออกจากคนคนนั้น หรือ อ่า บล็อกความสัมพันธ์ที่พยายามจะเข้ามาในชีวิตคุณน่ะ คุณเป็นคนที่ไม่ให้ใครมาจีบคุณง่ายๆนะเนี่ย ธาตุดินเป็นแบบ แบบนั้นจริงๆเลย ไม่ ไม่อนุญาตให้ใครเข้ามาในชีวิตง่ายๆ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัว แล้วก็ introvert ด้วย ในขณะที่คุณเป็น introvert ก็ยังมีคนแอบชอบคุณด้วยนะ อ่ะ อาจจะมีคนมีใจให้กับคุณ ซึ่งตัวธาตุดินคุณอาจจะรู้ดีนะ แต่ว่าคนที่เขามีใจให้คุณ คุณกลับดันแบบไม่มีใจด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือคนที่เรามีใจด้วยก็ดันครอบครองไม่ได้ แบบเนี้ย อารมณ์จะเป็นแบบนั้นตลอดเลย เปิดไพ่กี่รอบกี่รอบมา มันก็จะวนๆอยู่เดิมๆอะธาตุดิน อะทีนี้เรามาดูกันนะว่า เร็วๆนี้ธาตุดินคุณจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครไหม มีโอกาสที่จะแบบว่าจะได้เริ่มต้นความรักครั้งใหม่กับใครบ้างไหมธาตุดิน สามถ้วย แปดถ้วย ไหนล่ะชีวิตที่ฉันจะเริ่มต้นกับความรักครั้งใหม่เนี่ยฮะ สามถ้วย แปดถ้วย เก้าถ้วย มีแต่ไพ่แบบ โอ้ย สี่ดาบ มีแต่ไพ่แบบโอกาสมีทางเลือก มีโอกาสมีทางเลือก สุดท้ายก็โสด เลือกที่จะโสด Hierophant สุดท้ายเลือกที่จะโสดยาว อยู่กับบทสวดไป ธาตุดินปลีกวิเวกไป อยู่กับโต๊ะพระ นั่งนับประคำสวดมนต์ไป อารมณ์ประมาณนั้น เออ อารมณ์แบบว่า อ่า รักษาตบะพรหมจรรย์นะ เป็นเจ้ายุทธอะไรเงี้ย ต้องรักษาตบะพรหมจรรย์ แต่จริงๆ ไม่ ไม่มีใครบังคับให้ ให้รักษาตบะนะ ตัวเองทำเอง คือสถานการณ์แวดล้อม ความเป็นไปได้ มันทำให้เราจะต้องเป็นแบบนั้นนะ เออ มันทำให้เราอยู่ในอารมณ์คล้ายๆคนรักษาศีลอย่างเงี้ย รักโลภโกรธหลงแสงสีเสียงอะไรอย่างเงี้ย มันไม่เข้าใจเราเลยอะค่ะ มันไม่เข้ามาในความรู้สึกเราเลยอะ อ่า มันไม่ได้แบบโน้มน้าวให้เราไปทำเรื่องที่มันผิดศีลธรรม หรือมันไม่สามารถโน้มน้าวทำให้เราอะไปลุ่มหลงในความ เอ่อ กิเลสตัณหาตรงนั้นได้เลย เอาจริง คุณเข้าสังคมแล้วเนี่ย เป็นคน introvert ที่สามารถเข้าสังคมได้ อาจจะเป็นเรื่องของหน้าที่การงานเนี่ย สามถ้วยเนี่ย ชนแก้วปาร์ตี้ชนแก้วได้ รู้สึกดี friendly กับใครก็ได้ในช่วงนั้น แต่สุดท้ายมันเป็นไพ่ของการหันหลัง แปดถ้วย มันก็ธรรมดามากๆเลยนะ คุณอาจจะชิน ชินกับความสัมพันธ์ที่เข้ามาเยอะ แต่จักรวาลก็ไม่เหวี่ยงคนที่ใช่จริงๆเข้ามา และไอ้คนที่ใช่ก็ มันก็เป็นไปไม่ได้ด้วยไง เก้าถ้วยโอกาสทางเลือกมีความสนุกเฮฮาปาร์ตี้ อ่า สายตาสีหน้าอาจจะยิ้มแย้มต้อนรับแขกนะ ต้อน ต้อนรับ เอ่อ เขาเรียกว่าต้อนรับเพื่อนฝูงทุกๆท่านนะคะ ดูเหมือนคุณจะไม่เป็นไรนะ แต่ feel มันมีเหงาไหมก็เหงา แต่จัดการกับตัวเองได้ไหมก็จัดการได้ สี่ดาบ คือเหมือนคุณเก็บใจไว้ในลิ้นชักอะนะ คงไม่เจอแล้วรักแท้ มาเป็นเพลง มาเป็นเพลงของพี่ใหม่เลยนะ สี่ดาบเนี่ยเหมือนคุณเก็บความรู้สึกเก็บใจไว้พักยกเอาไว้ในเรื่องของความสัมพันธ์ ยังไม่สามารถที่จะรู้สึกรักใครได้ เหนื่อย เหนื่อยเหลือเกินกับความรักในแบบที่เราต้องการ มาตรฐานลดลงมาก็ไม่ได้ อีโก้ก็ลดให้ไม่ได้ คือลดอะไรให้ใครไม่ได้เลย ฉันก็ยังคงมาตรฐานของฉันแบบนั้น ก็เลยเป็นโสดไปแบบนี้นะคะ นี่คือเหตุผลของไพ่ของไพ่นะ เข้าใจแล้วใช่ไหมธาตุดิน โอเค โอ้ยสงสารธาตุดินนะบางที อืม คือไม่สามารถลดอะไรให้ใครได้เลย <laughs> จริงๆนะ คือถ้าใครจะเข้ามาก็ต้องรับในมาตรฐานที่ ที่คุณตั้งเอาไว้ให้ได้ด้วยนะ ก็ยังคงความเป็นอีโก้ของคุณอยู่แบบนั้น ขออีกใบหนึ่งอะ เร็วๆนี้จะมีใครเข้ามา หกดาบไม่มีเลย ธาตุดินนี่หนี หนีความรู้สึกตัวเอง หนีทุกความสัมพันธ์ที่เข้ามา หกดาบ พอเราคุยกับใครไปเงี้ย เรารู้สึกว่าเหมือนเขาทำท่าจะรักเรา หรือทำท่าจะมากมายเกินเลยกับเรา คือธาตุ ธาตุดินจะรีบแบบ move on เลยอะ ทำไมเป็นแบบนั้นอะ มันเหมือนเราเองก็ไม่ได้อยากให้ความหวังใครด้วยอย่างเงี้ย เหมือนคุยคุยกันอยู่ดีๆอย่างเงี้ย มันก็รู้สึกดีขึ้นเรื่อยๆ ก็ซึมซับความรู้สึกกันไป แต่คือเขาคนนั้นน่ะอาจจะมากมายกับเราเกินไป หรือเลยเถิดกับเรามากพอดีอะ มันกลายเป็นความน่ารำคาญอย่างเงี้ย มันเป็น เป็นความจุกจิกอะค่ะ มันสามารถทำให้คุณน่ะตัดสินใจที่จะ move on ได้โดยที่ไม่มีน้ำตาเลยนะ คือเวลาธาตุดิน move on ธาตุดินเหมือนกับไม่ค่อยรู้สึกเสียใจอะไรเลยอะ ก็เพราะว่าคุณไม่ได้ปล่อยความรู้สึกให้เขาไปเยอะไงคะ แต่ส่วนใหญ่คนที่เข้ามาในชีวิตคุณน่ะ ส่วนใหญ่จะเสียใจกับคุณ เพราะว่าเขาคาดหวังกับคุณมากเกินไปไงธาตุดิน อ่า เนี่ย ชีวิตความรักธาตุดิน ก็สรุปยังหาใครไม่ได้เลยนะเนี่ยตอนเนี้ย เอาไงดีอะ เร็วๆนี้น่าจะยังไม่มีใคร คือธาตุดินน่าจะครองโสดไปยาวๆก่อนอะ มันมีเหมือนกันแต่มันมีลักษณะคุย คุยเรื่อยๆอะ มันไม่ได้แบบ เป็นความสัมพันธ์ที่หยุดโฟกัสอะ อืม นั้นขอจุดเด่นๆเลย อาจจะมีใครไหม ใครสักคนมีไหม ขอมาสักคนหนึ่งซิธาตุดิน ขอมาสักคนหนึ่งนะคะ คนที่แบบว่า จะพังกำแพงหัวใจคุณได้อะ มีไหม นั่นไง พูดถึงพังกำแพง Tower มาเลย มันต้องมีสิ The Fool มีไหมล่ะ Empress อ่ะ มันจะมีคนคนหนึ่งที่ทำให้คุณหวั่นไหวได้นะเนี่ย หนึ่งถ้วยเนี่ย มีไหมคนที่จะพังกำแพงคุณได้อะ กวางว่ามีนะ แต่คนคนนี้น่าจะเป็นคนที่คุณไม่คาดคิดเนี่ย มาในลักษณะแบบมี character ชัดมากไม่เหมือนใคร คนคนนี้จะเป็นบุคคลเดียวที่ ที่เหมือนทำให้คุณหวั่นไหว อาจจะไม่ถึงกับแบบกำแพงคุณถล่มลงมาเลย อ่า หรือคุณจะต้องลดอีโก้ตัวเองลงมาเลย ไม่ ไม่ ไม่ใช่ขนาดนั้นนะ แต่คนคนนี้แค่จะทำให้กำแพงคุณสั่นคลอนเฉยๆ คล้ายแผ่นดินไหว เออ อารมณ์เหมือนแผ่นดินไหวอะ แต่ถึงแม้กำแพงคุณจะร้าวนะ แต่คุณก็สามารถซ่อมแซมได้อะ อืม คุณก็สามารถแบบ เออ ฉันก็ยังแบบอยู่ทรงของตัวเองอยู่ มันจะมีคนนึงจริงๆ เป็นคนที่ไม่เหมือนใครอะ กวางจะพูดยังไงดีอะ จะบอกเป็นลักษณะ character แต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เข้าใจไหม เอาเป็นว่าเป็นคนที่ไม่เหมือนใครก็แล้วกัน คุณรู้สึกเขาไม่เหมือนใคร มันจะมีอะไรพิเศษที่ ที่คุณรู้สึกได้ว่าเขาคนนี้มีความอบอุ่น มีความเป็นพ่อเป็นแม่อย่างเงี้ย สรุปหาแฟนหรือหาพ่อแม่บุญธรรมเนี่ย คือเราจะรู้สึกได้เองว่า เออ เขา เขามี มี character ชัด มีความอบอุ่นนะคะ แล้วก็มันเหมือนทำ ทำให้เรารู้สึกว่าคนคนนี้คือคนที่เราตามหา คนคนนี้คือคนที่ใช่จริงๆอะ แต่เราอาจจะยังไม่ได้แน่ใจในตัวเองไงว่า เอ่อ มันจะใช่จริง ๆ หรือเปล่า เพียงแค่ว่ากำแพงคุณสั่นเฉยๆอะ แต่มันก็ยังไม่ชัดเจนใน ในสัญญาณลึกๆของคุณ แต่จะมีคนคนหนึ่งที่คุณรู้สึกพิเศษ อยากรู้จักเขามากกว่า กว่านี้ อาจจะเป็นคนที่คุณแอบชอบอยู่ไหมล่ะ คนที่ความสัมพันธ์ที่คุณบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้ คนที่คุณแบบเหมือนกับรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ครอบครองเขา แต่อนาคตทุกอย่างมันไม่แน่นะธาตุดิน ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงตลอด คือการที่คุณกับเขาอาจจะยังแบบไม่ได้เริ่มเรื่องราวกันอะ อาจจะหมายถึงว่าคุณอาจจะต้องไปใช้กรรมของคุณ เขาก็ต้องไปใช้กรรมของเขาอะ เออ ใน ในมุมมุมนึงอะ แต่สักวันหนึ่งโอกาสจังหวะแล้วเวลาถ้ามัน support สักวันหนึ่งกวางมองว่าคุณมีโอกาสที่จะได้ดีลความสัมพันธ์กันนะ อืม แต่ปัจจุบันนี้อาจจะยังไม่ได้ แต่โอกาสข้างหน้ามันก็ไม่แน่เหมือนกัน อนาคตอะไรก็เกิดขึ้นได้นะ ทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ทุกอย่างไม่เที่ยงนะ พระพุทธเจ้าบอกไว้ ธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงไปทุกๆวัน บางวันฝนตก บางวันอากาศร้อน บางวันหนาวใจคนก็เหมือนกันค่ะ เออ ทุกอย่างมันเป็นไปได้เสมอ อ่ะ อ่ะ คนคนนี้อาจจะเป็นบุคคลที่คุณรู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้ แต่อยู่ๆมันเป็นไปได้เฉยเลย มันมีแนวโน้มจะเป็นแบบนั้นนะ มาดู connection ความสัมพันธ์กัน connection ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาจะเป็นยังไงธาตุดิน connection ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขา Emperor โอ้ มีไพ่แบบคล้ายๆ soulmate กันด้วยนะเนี่ย Emperor Empress เนี่ย มีความเป็น soulmate กันนะ มีความรู้สึกดึงดูด หรือมีเคมีอะไรบางอย่างที่มันดึงดูดกันและกันอะที่เรารู้สึกว่าเขาคือคนที่ใช่ ถึงแม้ว่ามันจะยังเป็นไปไม่ได้ การเจอของคุณอะ คือมันเป็นรูปแบบของการมาที่เรารู้สึกว่ามันยังเป็นไปไม่ได้ อ่ะ ด้วยเหตุผลอะไรไม่รู้มีไพ่ Chariot connection ความสัมพันธ์ สี่ไม้เท้า เจ็ดเหรียญ คนคนนี้จะเป็นบุคคลที่เหมือนคุณรู้เรื่องราวในชีวิตเขาอะ เออ เขาจะมาในรูปแบบที่คุณน่ะรู้เรื่องราวเกี่ยวกับชีวิตเขาเรื่อยๆอะค่ะ จะเป็นการแอบส่องแอบอะไรไหมล่ะ มันเป็นไพ่เจ็ดดาบด้วยเนาะ เดี๋ยวขอดูขยายเจ็ดดาบหน่อย มาในรูปแบบ ในรูปแบบที่คุณอยากรู้จักเขามากขึ้น ใน ใน ในช่วงเวลาที่เป็นไปไม่ได้อะ connection ความสัมพันธ์จะเป็นแบบนั้นอะ เออ มันจะเริ่มต้นจากการที่เรารู้สึกว่ามันเป็นไปไม่ได้จริงๆอะ แต่เราก็ยังชอบอยู่แบบนั้นน่ะ แล้วก็อาจจะมีช่วงที่ถอยห่างอย่างเงี้ย ช่วงเวลาที่เราจะต้องแบบ move on ออกมาจากจุดนั้น อะไรอย่างเงี้ยด้วยอะค่ะ อ่า คือจังหวะระหว่างคุณกับเขามันไม่ตรงกัน มันมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ตรงกัน ที่มันเหมือนต้องแบบเฉียดฉิวเฉียดกันไปเฉียดกันมาไม่คุณมีแฟนเขาก็มีแฟนมันจะประมาณเนี้ยอยู่เรื่อยๆ หรือมันจะเป็นเหตุผลอื่นๆก็ได้ เหตุผลอื่นๆที่เราพลัดพรากหรือคลาดกันคลาดเวลากันตลอด แต่ก็ยังคงเป็นบุคคลที่เราชอบ อืม เออ มีช่วงเวลาที่ธาตุดินก็เจ็บเหมือนกัน แต่เป็นความเจ็บปวดที่เราพูดอะไรไม่ได้ เจ็บก็เจ็บเงียบๆ รู้สึกอะไรก็รู้สึกเงียบๆไปแบบนั้นนะคะ แต่คุณก็ไม่ได้จมกับเขานะ หมายถึง คนที่คุณไม่สามารถครอบครองได้ คุณก็เหมือนกับเปิดโอกาสให้กับความสัมพันธ์อื่น คือคุณก็คาดหวังว่าจะมีความสัมพันธ์อื่นใครสักคนหนึ่งที่เข้ามาแทนที่ความรู้สึกกับคนที่เรามองว่าเป็นไปไม่ได้ แต่คือทุกวันนี้มันก็ยังหาไม่เจอไง เข้าใจไหมมันก็ยังหาไม่เจอ มันก็ยังไปเรื่อยๆแบบนั้นตามสไตล์ธาตุดินนะคะ อืม และเรากับเขาจะมีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหมล่ะ อ่ะ เราลองมาดูกันสิ เรามีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหม มีโอกาสจะได้เป็นแฟนกันไหมคะ มีไหมจ๊ะ ราชาเหรียญนะจ๊ะ มีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหมเอ่ย เอ้ย Judgment สองดาบ มีโอกาสได้เป็นแฟนกันไหมอะ สามเหรียญ เฮ้ย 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 มีโอกาสไหม สองเหรียญไม่แน่เหมือนกันนะ ธาตุดินว่าไป เอาจริงเนี่ย มันเป็นไพ่ของสิ่งที่ลิขิตไว้ บุญสัมพันธ์ลิขิตกรรมลิขิต เห็นปะ เนี่ยมันเหมือนคุณกับเขาอาจจะเป็นเส้นทางที่ขนานกันนะ แต่มันก็จะขนานอยู่ใกล้ๆกันอะ เออ ไม่ได้หายไป ไปไหนจากกัน ยังมีแบบ connection ในการพูดคุยหรือมีอะไรที่ ที่เราจะต้อง อ่า พบเจอกันนะคะ หรือมี connection อะไรบางอย่างร่วมกันอยู่อะ ถามว่าจะได้เป็นแฟนไหม เอ่อ ยังไงดีอะ จะบอกเป็นกัลยาณมิตรที่ดีต่อกันเหรอ แต่อนาคตอะไรมันก็เปลี่ยนแปลงได้เห็นปะ สองเหรียญคือการเปลี่ยนแปลงการหมุนวน แต่ถามว่าคุณจะหลุดจากวงโคจรในชีวิตกันไหมไม่นะ คุณจะยังอยู่ในวงโคจรความสัมพันธ์กันแบบนี้ แต่อาจจะเป็นสถานะที่เหมาะสมอะ ที่มันถูกต้องอะค่ะ เออ นี่คือสิ่งที่ไพ่กำลังบอกนะ อ่ะ ยังไงถ้า ถ้าเหมือนคุณมีบุญสัมพันธ์กันนะคะ ยังไงเดี๋ยวคุณก็ได้คู่กัน แต่ทุกคนมีจังหวะเวลาและชีวิตของตัวเองนะคะ ก็คือเราไม่ต้องไปคิดอะไรมาก ธาตุดินก็ เอ่อ ทำทุกอย่างให้เป็นไปอย่างธรรมชาติไม่ต้องฝืน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น ถ้าเขาคนนี้จะเป็นคนที่ใช่ยังไงเขาก็ใช่ ถ้าเขาจะเป็นคนของเรายังไงเขาก็ต้องกลับมานะคะ โอเค อ่ะ เรามาดูบทสรุป บทสรุป หกไม้เท้านะคะ สิบเหรียญ Temperance เห็นไหม ไพ่ก็ยังขึ้นในลักษณะแบบ แปดไม้เท้า สิ่งที่คุณคาดไม่ถึง สิ่งที่คุณคาดไม่ถึง หรือบางทีคุณอาจจะลืมเรื่อง เรื่องนี้ไปแล้ว หรือลืม ลืมคิดเรื่องเขาคนนี้ไปแล้ว แต่สิ่งที่คุณยังคงให้ความปรารถนาให้เป็นเขาอะ มันจะมาแบบที่คุณคาดไม่ถึง อืม โอเคนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูราศีที่เกี่ยวข้องนะ เห็นเป็นชาวธนู เห็นเป็นชาวมี เห็นเป็นชาวเมษนะคะ เห็นเป็นชาวกรกฎ เห็นเป็นชาวพฤษภ เห็นเป็นชาวพิจิก เห็นเป็นชาวกุม เห็นเป็นชาวมังกร ดูซิมีชาวอะไรอีก มีชาวสิงห์นะคะ นอกนั้นจะเป็นราศีเป็นธาตุอะไรก็ได้นะคะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามกันมาตลอดไว้โอกาสหน้าเราเจอกันใหม่ใน อี พี ถัดไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย